ตอนที่สี่ รุ่นน้อง หลังจากเหตุการณ์นั้นทุกอย่างก็ดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น สำหรับนักแสดงรุ่นใหม่แล้วเมื่ออยู่ต่อหน้ากล้อง นับว่าต้วนซิงจูเป็นมืออาชีพอยู่ไม่น้อย เลิกกอง ลำบากพี่มากแล้ว เหนื่อยแย่เลย แต่ว่า เกลียดฉันจริงๆด้วยสินะ อา หวังว่าพอเปิดกล้องอย่างเป็นทางการจะยังราบรื่นแบบนี้นะ อาจารย์หลินคะ คุณคิดว่าชุดนี้เป็นยังไงคะ ข่าวบันเทิง หลินซื่อ ต้วนซิงจู พายุก่อตัวขึ้นกลางกองถ่าย ประกายไฟจากการสบตาของทั้งสองฝ่าย ความสัมพันธ์ระหว่างหลินและต้วนเห็นได้ชัดว่าไม่ราบรื่น คลิปข่าวบันเทิงเวยป๋อ ดอกไม้แรกแย้มโพสต์หัวข้อกระทู้ดูแปลกๆอยู่นะ ทีมเฉยเฉย ไปกันเถอะหลิงหลิงโพสต์ อย่าดึงหลิงหลิงของฉันให้ต่ำลงได้ไหม ก็แค่เพื่อนร่วมงานนี่ ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรือไง ทีมหลิง ไผ่ดวงดาวโพสต์ พาต้วนซิงจูคนเก่งของเรากลับกันเถอะ ก็แค่ร่วมงานกัน ถ้ายังไม่รู้เรื่องอะไรก็อย่ามโนไปเรื่อง โอเค ทีมต้วน กัปตันเรือซีพี ทำไมฉันถึงได้กลิ่นคู่รักกันนะ ทั้งรักทั้งแค้นหรือเปล่านะ หึม สาววาย นินทากันเบาๆ โพสต์ ได้ยินว่านักแสดงชายชื่อดังในวงการทั้งสองคนแย่งบทนักแสดงนำชายที่เด่นที่สุดในละคร สุดท้ายเกือบปะทะกันในห้องแต่งหน้าแฟนคลับทั้งสองฝ่ายเดือดกันใหญ่แล้ว เปิดศึกอย่างเป็นทางการแล้วสินะ กินแตงกวาสุขใจทุกวันโพสต์ ประเด็นนักแสดงชื่อดังกันน้อง ได้ยินมาว่าน้องใหม่ไม่เคารพรุ่นพี่เลย แถมยังถูกกดดันจากทางค่าย ถึงได้เกิดเรื่องขึ้นในงานประกาศรางวัล อย่างไรก็อายุยังน้อยแถมยังไม่เคยผ่านความยากลำบาก จะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็ไม่แปลก แต่อยู่ต่อหน้าผู้คนแบบนั้นก็ถือว่าน่าอายมาก แต่ฝีมือในการแสดงของทั้งสองคนนั้นนับได้ว่ามืออาชีพสุดๆ ไม่น่าส่งผลกระทบในการทำงานจริงหรอก ติ๊ง เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าถ้านายรับงานเรื่องนี้ได้วุ่นวายจนหัวหมุนแน่ พวกเขาก็แค่มองหาเรื่องที่น่าสนใจเท่านั้นเอง คิดในแง่ดี ถือซะว่าเป็นการโปรโมทฟรีๆก็แล้วกัน กลัวจะตามจนกัดไม่ปล่อยนะสิ เอาเป็นว่าเชื่อในตัวฉันก็พอ ฉันชอบบทกับตัวละครเรื่องนี้มากจริงๆนะ งั้นฉันไปลี่ยวนด้วยคุยแล้วกัน นายจะต้องเก็บตัวถ่ายทำเมื่อไหร่ นายจะต้องเก็บตัวถ่ายอีกประมาณหนึ่งเดือนละมั้ง ครั้งนี้สถานที่ถ่ายทำค่อนข้างไกล น่าจะเก็บตัวประมาณสองสามเดือน สองสามเดือนงั้นเหรอ เข้าใจแล้ว พอนายกลับมาได้คงจะเป็นอิสระจากเฉิงเย่ได้สักทีสินะ ติ๊ง ถึงเวลานั้นก็รบกวนหัวหน้าอวี่รับผมเข้าทำงานด้วยนะครับ คงจะเป็นอิสระจากเฉิงเย่ได้สักทีสินะ อวี่เย่เป็นรุ่นน้องสมัยมหาวิทยาลัยของฉัน เพราะว่าพ่อกับแม่ล้วนทำงานเกี่ยวข้องกับนักแสดง ทำให้เขาถูกตั้งความหวังให้เดินต่อบนเส้นทางสายนี้ไปด้วย พวกเรารู้จักกันจากสภานักศึกษา ปีนั้นเขาเพิ่งจะขึ้นปีหนึ่งแต่กลับกล้าที่จะ ลงแข่งสมัครตำแหน่งประธานสภานักศึกษา รุ่นน้องสมัยนี้นี่สุดๆ ไปเลยเพิ่งเข้ามาก็เล่นใหญ่ขนาดนี้ซะแล้ว ได้รับเลือกจริงเหรอเนี่ย ใครจะไปรู้หลินซื่อ นายเป็นสมาชิกสภาอาวุโสนายคิดว่าไง คลื่นลูกหลังมักมาแรงเสมอทุกคน ก็คงต้องระวังเอาไว้บ้างแล้วนะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาก็มีความสามารถมากพอที่จะทำได้ ยินดีด้วยนะอวี่เย่ อยู่แค่ปีหนึ่งก็ชนะเลือกตั้งประธานสภา เพิ่งจะมีนายเป็นคนแรกเนี่ยแหละ ใช่แล้วล่ะขนาดหัวหน้าภาคทุกคน นอกจากหลินซื่อโหวตไม่เห็นด้วยนะเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะ นอกจากหลินซื่องั้นเหรอ หลังจากนั้นพวกเราก็จับผลูได้กลายมาเป็นเพื่อนกัน มาทำความรู้จักกันสักหน่อยไหมครับรุ่นพี่ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่เลือกผม เพราะว่าอยู่คณะเดียวกัน ความชอบและรสนิยมคล้ายคลึงกัน ทำให้พวกเราเข้ากันได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้จะเรียนจบไปก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอ แต่เมื่อเทียบกับการแสดงแล้ว เขาชอบที่จะเก็บงำความรู้สึกทั้งหมดเอาไว้มากกว่า รางวัลอีกาทองคำนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม หลินซื่อ ดังนั้นอีกไม่นานจึงเลือกที่จะออกจากวงการ รอจนในการแสดงครั้งนี้จบลง พวกเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ด้วยกัน พริบตาเดียวเวลาผ่านไปหลายปีแล้วเหรอเนี่ย พอดีเลย ถ้าอย่างนั้น ติ๊ง แจ้งเตือนการติดตาม หลินซื่อใกล้จะต้องเก็บ ใกล้จะต้องเก็บตัวถ่ายทำแล้ว รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยแฮะ หมดเวลาพักแล้วทุกคนอดทนกันอีกหน่อยนะ อาจารย์ต้นไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ กึก อะ เปล่า หลังจบงานแถลงข่าวตอนเช้าก็รับตรงมาที่นี่ต่อเลยลำบากแย่เลยนะครับ พวกเรายังเหลือถ่ายต่ออีกสามชุดถ่ายเสร็จแล้ว รับกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมเทอันนะ ครับ ตุบ ติ๊ง ประเด็นร้อนข่าวบันเทิง ตัวซิงจู่กดไลค์เว่ยป๋อหลินซื่อ ข่าวบันเทิงล่าสุดมือลั่น ตัวซิงจู่กดไลค์รูปเซลฟี่หลินซื่อ มือเผลอลั่นกดเซลฟี่รูปต่างหากล่ะ จบตอนที่สี่